หญิงสาวสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามตั้งสติระงับอาการบางอย่างที่เธอซ่อนเอาไว้มาแสนนานเขาจู่โจมเธอหนักมากจนตั้งรับแทบไม่ทัน ดังนั้นเพื่อป้องกันเหตุการณ์ก่อนที่เลยเถิดกันไปมากกว่านี้ เธอจึงรีบกินโจ๊กแล้วรีบชวนเขาออกไปข้างนอกณร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ทำเลที่ตั้งของร้านกาแฟแห่งนี้ค่อนข้างจะดีมากเพราะติดกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครจึงมีคนมาแวะที่ร้านกาแฟแห่งนี้อยู่สม่ำเสมอเดียก้าวนำบุรุษร่างสูงในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีนแม้จะแต่งตัวด้วยความเรียบง่ายแต่ความหล่อคมอันทรงเสน่ห์ของเขาก็เปล่งประกายออกมาจนจับตาสาวๆในร้านให้มองเขาเป็นตาเดียว เชิญด้านในเลยค่ะคุณลูกค้าสาวเสิร์ฟคนหนึ่งเดินผ่านเดียเข้าไปหาชายหนุ่มที่อยู่ข้างหลังทันทีเดียจึงปลายตามองไปที่หมอภานุซึ่งยืนยิ้มพรายให้กับพนักงานสาวรายนั้นก่อนจะทำปากพะงาบงาบเป็นสัญญาณบอกว่าห้ามคุยกับสาวๆตามสัญญา จากนั้นเธอก็เบ้ปากให้เขาทีหนึ่งเขายักไหล่ตอบกลับก่อนทั้งคู่จะเดินเข้าไปยังที่นั่งด้านใน รับอะไรดีคะสาวเสิร์ฟยื่นเมนูให้กับชายหนุ่มหมอภานุยิ้มให้ก่อนรับเมนูมาแล้วยื่นให้เดียอีกทีหนึ่งสาวเสิร์ฟผู้นั้นขมวดคิ้วอย่างสงสัยบางอย่างเมนูแนะนำของทางร้านก็จะเป็นอเมริกาน้ำผึ้งมะนาวเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะคุณลูกค้าสนใจไหมคะ สาวเสิร์ฟพูดเสียงอ่อนเสียงหวานกับหนุ่มหล่อเธอยังไม่ละความพยายามที่จะสนทนากับเขาเป็นพิเศษหากแต่ว่าเขายังไม่ตอบเธอเช่นเคยเอาจะยิ้มตอบกลับมาแล้วหันไปที่ผู้หญิงอีกคนที่มากับเขางั้นเอาอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวเย็นหนึ่งแก้วกับอเมริกาโน่ร้อนหนึ่งนะคะ เดียตอบแทนชายหนุ่มแล้วยื่นเมนูคืนให้พนักงานสาวสวยค่ะรับทราบค่ะรอสักครู่นะคะพนักงานสาวรับออเสร็จก็เดินออกไปแต่ก็ยังมิวายหันกลับมามองหนุ่มหล่ออีกครั้ง เธอบ่นพึมพำออกมาเบาๆขณะที่เดินกลับไปยังเคาน์เตอร์ร้านว่าหล่อก็หล่อแต่ไม่น่าเป็นใบ้เลย แม้จะเบาแต่ทั้งสองคนก็ได้ยินประโยคนั้นแว่วๆชายหนุ่มถึงกับหน้าสลดเอ่ยออกมาเบาๆว่า เพราะคุณคนเดียวเลยห้ามให้ผมพูดเห็นไหมสาวๆเข้าใจผิดหมดว่าผมเป็นใบ้เรตติ้งผมจะตกไหมเนี้ยเอาหน้าอดทนเอาหน่อยแค่วันเดียวเองเดียปลอบใจเขาแต่น้ำเสียงของเธอเจือไปด้วยความสะใจพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆถ้าผมไม่มีแฟนคุณต้องรับผิดชอบชายหนุ่มโน้มตัวเข้าหาหญิงสาวอย่างเอาเรื่องดวงตาของเขามีไฟประกายบางอย่างลุกโชนขึ้นจนหญิงสาวผงะรีบแหวกขึ้นว่าเกี่ยวอะไรกับฉันหมอภานุไม่ตอบเขาถอยห่างออกมาใบหน้าระบายไปด้วยความพอใจที่สามารถแกล้งเธอได้อีกครั้ง หมอภานุหมอภานุจริงๆด้วยหนึ่งในสาวสวยกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้านเอ่ยทักขึ้นด้วยเสียงอันดังพวกเขาจึงหันไปมองเจ้าของเสียงนั้นก็พบว่าเป็นน้องๆพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลเดียวกันกับพวกเขาคราวนี้คงจะหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะไม่คุยกับพวกเธอ แม้คุณหมอแอบมากินกาแฟที่นี่เองพยาบาลสาวคนที่หนึ่งถือวิสาสะนั่งลงข้างเขาอีกสองคนก็ลากเก้าอี้เข้ามาเพิ่มโดยไม่สนใจสาวน้อยร่างเล็กที่นั่งร่วมโต๊ะกับเขาอยู่ก่อนแล้วคือหมอภานุอึกอักแล้วส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากหญิงสาวที่มากับตนแต่เธอกลับเหลือบตามองบนแล้วทำท่าทางไม่รู้ไม่ชี้ วันนี้คุณหมอว่างหรือคะแหมน่าจะชวนอุ้มมาด้วยอุ้มว่างเสมอสำหรับหมอค่ะสาวสวยคนที่สองรีบเอ่ยขึ้น หมอภานุยิ้มแห้งๆเดียเมินหน้าหนีไปทางอื่นพร้อมกับยิ้มกริ่มอยากจะรู้นักว่าคาสโนว่าตัวพ่ออย่างเขาจะจัดการสาวๆเหล่านี้อย่างไรหมอภานุสั่งอะไรหรือยังคะให้ดาวสั่งให้ไหม พยาบาลสาวคนที่สามเอ่ยขึ้นอย่างเอาใจหมอภานุไม่ตอบมองไปที่เดียอีกครั้งคราวนี้เธอทำปากพะงาบงาบพอจะจับใจความได้ว่าเอาสิตอบไปเลยคุยไปเลยคราวนี้คุณแพ้แน่ที่ทำตามคำสั่งฉันไม่ได้และแล้วอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นพรวดพราดแล้วคว้าเอามือของเดียวิ่งออกไปจากร้านกาแฟ ตึกตึกหมอภานุจะไปไหนคะเดี๋ยวสิคะคุณลูกค้าทั้งพนักงานร้านและทั้งพยาบาลสาวกลุ่มนั้นต่างร้องเรียกคนทั้งคู่ที่วิ่งหนีออกไปนอกร้าน เมื่อร่างของทั้งคู่หายลับออกไปพวกเธอได้แค่สบตากันไปมาอย่างงงงวยอะไรกันนี่นั่นสิทำไมหมอภานุต้องวิ่งหนีสาวสวยอย่างพวกเราด้วย ตึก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  ตึกตึกแฮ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 กหมอปล่อยมือฉันได้แล้วโอ๊ยทำไมวันหยุดฉันต้องมาวิ่งหนีอะไรแบบนี้ด้วยแทนที่ฉันจะได้นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องสบายๆเดียทรุดตัวลงไปนั่งที่สนามหญ้าด้วยความเหนื่อยพลางโอดครวญออกมาก็ช่วยไม่ได้นี้คุณอยากสั่งห้ามผมพูดกับสาวๆทำไมล่ะ เขาเท้าสะเอวยืนมองเธอร่างกายแข็งแรงของเขาไม่มีอาการหอบเหนื่อยสักนิดเดียเงยหน้ามองเขาพลางหอบหายใจจะเถียงก็เถียงไม่ทันทำไมนะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเกิดมาสมบูรณ์แบบทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งความเก่งหมอภานุมาเดินเล่นหรือคะเสียงใสๆดังใกล้เข้ามา พวกเขาทั้งคู่จึงหันไปมองยังต้นเสียงเดียไม่รู้ว่าสาวสวยคนนั้นเป็นใครแต่ก็คงจะเป็นผู้หญิงที่เขาเคยควงด้วยเพราะร่างสวยซอยเท้าเข้ามาหาเขาอย่างว่องไวแล้วก่อนที่สาวสวยหุ่นเซ็กซี่บาดใจคนนั้นจะทันถึงตัวพวกเขาร่างสูงก็คว้าเอาข้อมือเดียให้ลุกขึ้นวิ่งอีกครั้ง ไปเร็วเสียงทุ้มสั่งพร้อมกับลากร่างบางให้ลุกขึ้นวิ่งตามโอ๊ยอะไรกันนี่เดียสบทออกมาหมอเดี๋ยวสิคะหมอสาวสวยคนนั้นร้องตะโกนเรียกเขาอยู่ด้านหลังคนทั้งคู่ตึกตึก ตึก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 แฮกแฮก แฮกแฮก แฮกแฮกเดียรูปร่างบางและตัวเล็กกว่าหมอภานุมาก เธอถูกร่างสูงจับข้อมือกึ่งลากกึ่งวิ่งไปอย่างไม่ลดละเธอทั้งวิ่งทั้งหอบหายใจแทบไม่ทันเดี๋ยว หยุดหยุดฉันไม่ไหวแล้วเดียร้องออกมาหากแต่ว่าคนตัวสูงกว่าดูเหมือนจะไม่ได้ยินในสิ่งที่หญิงสาวพูดเขายังคงลากเธอวิ่งต่อไป แต่ขาของเธอสั้นกว่าคนตัวสูงมาก ทำให้เธอก้าวตามไม่ทันจนทำให้สะดุดเท้าตนเองล้มลงไป โอ๊ยแรงจากการรั้งข้อมือเอาไว้เหวี่ยงกลับทำให้คนที่ลากเธอหันกลับมา เมื่อเห็นร่างบางกำลังจะล้มลงกับพื้นเขาก็คว้าเอวเธอเอาไว้ร่างของหญิงสาวปะทะเข้ากับอกแกร่งก่อนที่เธอจะล้มทับลงบนตัวเขาแล้วร่วงลงสู่พื้นดินทั้งคู่อากตุบเดียนอนทับอยู่บนเรือนร่างกำของชายหนุ่มทุกอนูผิวของเธอแนบสนิทกับกล้ามเนื้อแข็งแกร่งของเขา มือแกร่งของเขาโอบกระชับรอบตัวเธอเอาไว้แก้มเนียนนุ่มแนบลงที่แผงอกแกร่งจนได้ยินเสียงเต้นหัวใจของเขาเมื่อเธอผงกศีรษะขึ้นใบหน้าของหมอภานุอยู่ห่างจากเธอเพียงแค่คืบดวงตาสองคู่ก็ประสานกันเธอรู้สึกว่าอุณหภูมิของตัวเขาและเธอเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับลมหายใจหนักหน่วง แสงอาทิตย์ยามบ่ายทอดลงตรงผ่านพุ่มไม้เกิดเป็นภาพเงาแสงระยิบตาสะท้อนใบหน้าหล่อคมของเขาให้ชวนหลงไหลทั้งใบหน้าและสายตาของเขาล้วนตราตรึงให้หล่อนตกอยู่ในภวังค์ชายหนุ่มจับจ้องริมฝีปากบางสีแดงฉ่ำวาวราวกับน้ำค้างบนกลีบกุหลาบใบหน้าของเธอขึ้นสีแดงระเรื่อดุจสาวน้อยไร้เดียงสาทั้งน่ารักและเย้ายวนในเวลาเดียวกัน ร่างกายของชายหนุ่มไวเท่าความคิดเขาเลื่อนฝ่ามือแกร่งขึ้นโน้มใบหน้าสวยลงมาจูบในหัวของหญิงสาวขาวโพลนไปหมดทันทีที่กลีบปากของเธอสัมผัสกับริมฝีปากรวกร้อนเขาค่อยขบเม้มเบาๆอย่างมีชั้นเชิงแล้วนำพาเธอไปสู่จุมพิตอันเร่าร้อนภายใต้ร่มเงาอันเย็นฉ่ำของต้นไม้ใหญ่ จูบอันเร่าร้อนและแสนเชี่ยวชาญของเขาทำให้หญิงสาวอ่อนระทวยจนหายใจแทบไม่ทันและเมื่อเขาละปากออกเธอก็ยังคงอยู่ในอาการงวยงงราวกับว่าฝันไปจนชายหนุ่มต้องเป็นฝ่ายประคองให้เธอลุกขึ้นนั่งกับพื้นคุณเจ็บตรงไหนไหมเสียงทุ้มของเขาเอ่ยขึ้นดึงสติหญิงสาวให้กลับคืนมาสู่ร่าง มาเมื่อกี้นะมาหมอจูบฉันพยาบาลสาวแกร่งและเก่งกลายเป็นคอนอติดอ่างขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ครับเขายิ้มเต็มหน้าเขาเป็นลูกผู้ชายพอเมื่อกล้าทำก็ต้องกล้ารับและพร้อมที่ยอมรับผิดชอบหากเธอโวยวายเรียกค่าเสียหายขึ้นมา เขาเองก็จนใจเพราะวินาทีนั้นเธอสวยเย้ายวนจนเขาห้ามใจไม่ได้จริงๆหมอนี่มันเป็นจูบแรกของฉันนะเดียตะโกนเสียงดังจนแทบอยากจะกรีดออกมาจูบแรกของเธอเกิดขึ้นท่ามกลางสวนสาธารณะแต่จะกล่าวโทษเขาก็ไม่ได้เพราะเมื่ออสักครู่นอกจากเธอจะไม่ขัดขืนแล้วเธอยังเผลอจูบตอบเขาไปมันเป็นอุบัติเหตุน่าอย่าคิดมากเขาตบไหล่หล่อนเบาๆราวกับว่าจะปลอบขวัญที่เธอต้องเสียจูบแรก หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่นรสชาติของเขายังซ่านลิ้นอยู่ที่ริมฝีปากใบหน้าของเธอร้อนฉ่ายิ่งขึ้นหัวใจเต้นตุบตับจนแทบกระดอนออกมาเธอรีบหันหน้าไปทางอื่นเพื่อซ่อนความรู้สึกทั้งหมดแล้วรีบเอ่ยออกมาว่าฉันยอมแพ้ล้มเลิกคำสั่งของฉันเถอะค่ะเราจะได้แยกย้ายกันไปต่างคนต่างอยู่ พูดจบเดียก็ลุกขึ้นตั้งท่าจะเดินหนีเขาเธอกลัวว่าหากขืนอยู่กับผู้ชายอันตรายเช่นนี้ต่อไปเธออาจจะเสียให้เขามากกว่าจูบเดี๋ยวมือแกร่งคว้าข้อมือเล็กของเธอเอาไว้ได้ทันก่อนที่ร่างนั้นจะหนีเขาไป อะไรอีกหมอก็ฉันยอมแพ้แล้วไงเธอเอ่ยขึ้นโดยไม่มองหน้าเขา ถ้าเธอยอมแพ้คืนนี้เธอต้องไปดินเนอร์กับฉันหมอภานุยื่นคำขาดไม่วี่แววว่าล้อเล่นอีกแล้วเดียเม้มปากเรียบสนิทอย่างใช้ความคิดแล้วเอ่ยออกมาว่าได้เธอตกลงเพื่อให้เรื่องมันจบไปเธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้งงั้นทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมไปรับนะครับ เมื่อได้คำตอบที่พอใจแล้วเขาจึงปล่อยมือทันทีที่เป็นอิสระหญิงสาวก็สาวเท้าจากเขาไปอย่างเร่งรีบใบหน้าหล่อคมปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์สายตาแวววับมองตรงไปยังแผ่นหลังบางที่เดินห่างออกไปเรื่อยๆเย็นวันนั้นหมอภานุขับรถสปอร์ตคู่ใจมาจอดรอรับเดียที่หน้าอพาร์ตเมนต์ตามเวลาที่ได้นัดหมายกัน ร่างสูงสง่าแต่งกายด้วยสูทสีขาวกางเกงสีน้ำตาลเข้มดูเรียบหรูและให้ความรู้สบายๆในเวลาเดียวกัน เขายืนพิงประตูรถรอดอกกุหลาบงามอย่างใจเย็นระหว่างนั้นสาวๆที่เข้าออกในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ต่างอดไม่ได้ที่จะเดินวงเวียนกลับไปกลับมาหนึ่งเพื่อได้มองดูชายหนุ่มรูปงามเป็นอาหารตาให้แช่มชื่นหัวใจและสองเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นของตน ว่าหญิงสาวโชคดีคนไหนกันที่มีหนุ่มรูปงามราวกับเทพบุตรมาจอดรอรับถึงที่เมื่อเห็นเงาร่างสวยในชุดราตรีสีโอนรสเขาก็ยืดตัวขึ้นตั้งใจมองเธออย่างงอเต็มตาตั้งแต่เธอก้าวย่างออกมาจากประตูชุดราตรีที่เธอใส่ในวันนี้เป็นเดรสตัวสั้นเกาะอกเปลือยไหล่ทั้งสองข้างทรวงอกอบอิ่มกับแน่นจนเห็นเป็นเนินเนื้อล้นออกมา ต่ำลงมาตรงขอบชุดที่เกาะทรวงอกเอาไว้เป็นผ้าซาตินผูกเป็นโบดูเย้ายวนคล้ายกับเป็นริบบิ้นผูกของขวัญจนเขารู้สึกอยากจะกระชากดึงโบนั้นให้หลุดออกเพื่อที่จะดูสิ่งล้ำค่าที่อยู่ข้างในเสียเหลือเกินหมอคะเดียเดินมาหยุดตรงหน้าเขาแต่เขากลับไม่ขยับหรือเอื้อนเอ่ยสิ่งใดออกมา เธอจึงเรียกเขาถึงสองครั้งชายหนุ่มยังคงยืนนิ่ง ดังนั้นเธอจึงเพิ่มระดับเสียงขึ้นหมอภานุคะครับชายหนุ่มรีบดึงสติกลับมาจากความคิดอันเลยเถิดของตนคุณเหม่ออะไรคิ้วสวยของหญิงสาวขมวดเข้าหากันพลางมองไปรอบๆตัวเพื่อหาสิ่งที่ทำให้เขามีอาการเหม่อลอยถึงเพียงนี้ อ๋อเมื่อกี้ผมยืนหลับในกำลังฝันเห็นนางฟ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เขาเอ่ยยิ้มยิ้มเดียทำหน้าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคำพูดของหมอคาสโนว่าตัวพ่อเธอจะเชื่อใจได้สักกี่เปอร์เซ็นต์เชิญครับคุณนางฟ้าเขาเปิดประตูรถให้หล่อนพลางพายมือออกเชิญให้หญิงสาวก้าวขึ้นรถ ขอบคุณค่ะหญิงสาวก้าวขึ้นรถแต่โดยดีเธอต้องรีบทำภารกิจในคืนนี้ให้ลุล่วงรับประทานอาหารกับเขาให้มันจบๆไปเขาจะได้ไม่มีข้ออ้างมาวุ่นวายกับหล่อนได้อีก